วันนี้ก็ครัวไทยอีสานจะพามาทอดมันปลานะคะ เราก็ใช้กระทะธรรมดานะ เพราะว่าเราทำทานเองนะคะ เก็บไว้ ในช่องฟรีซไว้กิน เวลาที่เราจำเป็นอยากกินหรือว่ามีแขกมานะคะ แล้วก็อุ่นเข้าไมโครเวฟนะคะเนี่ยน้ำมันก็ประมาณครึ่งลิตรนะคะ เราใช้กระทะแบบนี้นะคะดีกว่า ตอนนี้เราเร่งไฟให้เต็มที่นะคะ ให้น้ำมันร้อนเสร็จแล้ว เราก็ผ่อนไฟให้ อ่อนปานกลางนะคะ เพราะว่า โปรตีนที่อยู่ในเนื้อปลาของเรานะคะ เขาจะได้ไม่สูญเสียไปเยอะนะคะ อันนี้ก็คือ มันปลาที่เราบดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย ก็แช่ไว้ให้เขาเซตตัวนะคะ ในตู้เย็นสัก ครึ่งชั่วโมงนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปั้นด้วยมือนะคะ เป็นก้อนกลมๆนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ อันนี้ก็คือน้ำมันพืชนะคะ ไว้จุ่มมือเรานะคะ เวลาเราปั้นนะคะ เนื้อทอดมันจะได้ไม่ติดมือเรานะคะ นี่มาแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ใช้ช้อนนะคะ ใช้ช้อนตักเลยนะคะ ช้อนก็เคลือบมันหน่อยนะคะ เนี่ยคือทำก้อนไม่ใหญ่มากก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ไม่หนาไม่ใหญ่มากนะคะ พอดีกินเลย เราก็ค่อยๆนะคะเนี่ย หรือเราจะปั้นเป็นก้อนกลมๆก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ทำให้ดูนะคะ เวลาทำเป็นก้อนกลมๆก่อนแล้วเรามาแบะๆออกแบบนี้จะออกรูปจะออกมาสวยนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูค่ะ ถ้าเราใช้ช้อนตักนะคะ เราจะได้ปริมาณที่ประมาณ เท่าๆกันใช่ไหมคะ เนี่ยถ้าเราปั้นเป็นก้อนกลมๆอย่างนี้เนาะแล้วเราค่อยมาแบะทีนึงนะคะ ตอนนี้น้ำมันเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เนี่ยถ้าได้ก้อนกลมๆแบบนี้เราก็ทำแบบนี้ค่ะ เอามือ แบะๆให้เขานิดนึงนะคะ แล้วก็ดูตรงขอบ ตรงนี้ก็คือให้ปริมาณ ความหนานะคะ อยู่ประมาณพอๆกันนะคะ เราจะกะได้นะคะ และเวลาเราทอดออกมาเขาจะสวยมากเลยค่ะ นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาที่เราปั้นออกมาเป็นกลมๆก่อนนะคะ ทีนี้เราก็เอามาแตะๆนะคะ แตะมือนะคะ ให้เขาแบนๆหน่อยนะคะ เราจะได้รูปพอๆกันนะคะ รูปสวยพอๆกันนะคะ มือแตะน้ำมันหน่อย ทีนี้เราก็เอาไปทอดนะคะ อันนี้อาจจะใหญ่หน่อยนะคะ นิ่มๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทอดกันเลยค่ะ ทำไฟอ่อนอ่อนถึง อ่อนปานกลางนะคะ เราไม่ต้องร้อนมากนะคะ เพราะว่า ปลาเราจะสุกก่อนแล้วโปรตีนก็จะสูญเสียไปกับความร้อนนะคะ อันนี้แบบเล็กพอดีสวยๆนี่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ โอเคเอาอีกสักชิ้นหนึ่งนะคะก็จะได้เต็มหม้อพอดีเลยโอเค อีกสักชิ้นหนึ่งสังเกตไหมคะไฟเราไม่ต้องแรงมากนะคะคืออ่อนถึงปานกลางนะคะแล้วก็ใจเย็นนิดหน่อยนะคะ เนื้อปลาเราก็เริ่ม ลอยตัวขึ้นมาแล้วค่ะเริ่มฟูแล้วทีนี้เราก็กลับด้านนะคะ นี่ หน้าตาออกมาสวยงามนะคะ ก็ประมาณ5 นาทีข้างละ3 นาทีนะคะข้าง3-4 นาทีนะคะเพราะว่า เราจะเก็บเข้าช่องฟรีซไว้เวลาเราจะเอาออกมารับประทานนะคะแล้วก็เข้าไปอุ่นสัก1 นาทีครึ่งนะคะให้ร้อนนะคะจากอุณหภูมิปกตินะคะ ก็คือเราเอาออกจากช่องฟรีซก่อนเสร็จแล้วแล้วก็มาเอาเข้าตู้เย็นพักไว้ให้เขาละลายน้ำแข็งนะคะแล้วก็มาอุ่นในไมโครเวฟสัก1 นาทีครึ่งหรือ1 นาทีแค่นั้นก็พอนะคะแค่นี้ก็เป็นว่าสุกแล้วนะคะ ค่ะผ่านไป4 นาทีแล้วนะคะอีกค่ะด้านหนึ่งนะคะก็จะเอาออกนะคะ <coughs> ให้สะเด็ดน้ำก็สะเด็ดน้ำมันนะคะ เก็บพักไว้ แล้วเราก็ลงรุ่นต่อไปค่ะเนี่ยออกมาสวยงามนะคะกลมๆ ค่ะรุ่นนี้อาจจะเล็กหน่อยอาจจะสุกเร็วนะคะ เราก็ดูเอานะคะว่าเขาเหลืองขนาดไหนแล้วนะคะ คือเราไม่ ได้เน้นนะคะว่า <coughs> ต้องทอดนานเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ที่ว่าทำก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะคะเราดูที่สีของเนื้อปลาเราเอานะคะ เพราะว่าออกมาแบบไหนนะคะ ค่ะลองสังเกตนะคะถ้าเราทอดไฟอ่อนนะคะ ทอดมันปลาของเรานะคะเขาจะไม่เหี่ยวนะคะและเขาจะสุก จากข้างในแล้วก็สู่ข้างนอกด้วยนะคะนี่คือข้อดีในการทำไฟอ่อนไฟปานกลางนะคะ ตามนี้เลยนะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะคือไม่เหี่ยวนะคะเราจะเก็บเข้าช่องฟรีซนะคะส่วนสำหรับ ใครอยากกินแบบ คือทอดกินตอนนี้ก็คือทำให้เหลืองไปเลยค่ะก็คือเพิ่มทอดเพิ่มสัก1 นาทีนะคะ ก็คือปกติเราทอดอยู่แล้วค่ะด้านละ 3-4 นาทีนะคะเราอาจจะเพิ่มด้านละ 5 นาทีนะคะก็คือกลับด้านเป็นไฟอ่อน ถึงปานกลางนะคะ นี่ เขาก็จะออกมาฟูแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเทคนิคการทอดมันปลาง่ายๆนะคะ แต่สำหรับไว้จะสุกแล้วก็ทานเลยนะคะก็ทอดให้สุกไปเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือทอดมันปลาประมาณ 700 กรัมนะคะ ก็หลอดทีนี้เราปล่อยให้เย็นนะคะ แล้วก็เก็บเข้าช่องฟรีซไว้นะคะ โอเคค่ะ หน้าตาน่ารับทานมากเลยค่ะนะคะ ก็คือไม่เหลืองมากนะคะ จะออกมาแบบนี้นะคะ หอม น่ารับประทานมากเลยค่ะ ค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครัวไทยอีสานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ